ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายเจสไตล์ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้คลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนิโคลัส มิเคลสัน ถูกยกตำนานบทใหม่แข้งทีมชาติไทยคนแรกในรอบ สิบสาม ปีหลังจากที่นิโคลัส มิเคลสันแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในสีเสื้อทีมชาติไทยตลอดช่วงที่ผ่านมาจนถูกแฟนบอลยกให้เป็นตำนานบทใหม่แห่งทัพช้างศึกของตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งงานนี้ห่างหายจากความยิ่งใหญ่ไปนานมากกว่า สิบสาม ปีนับตั้งแต่ยุคของสุขีสุรีสุขะอดีตกองหลังพระราชตำนานของทีมชาติไทยอำลาทีมในครั้งนี้โดยนิเคลสันได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลและก็ผู้เชี่ยวชาญในครั้งนี้บอกว่าเป็นแบ็คขวาที่ครบเครื่องมากที่สุดในยุคของทีมชาติไทยตั้งแต่ที่เคยมีมาทั้งเกมรุกและก็เกมรับมีพลังในการเล่นที่ไม่รู้จักหมดวิ่งขึ้นสุดลงสุดตลอด เก้าสิบ นาทีและก็มีความมุ่งมั่นเต็มร้อยทุกครั้งที่สวมเสื้อทีมชาติไทยโดยเฉพาะจังหวะการกระชากลากเลื้อยพาบอลขึ้นหน้าหลบผู้เล่น สองถึงสาม คนของนิโคลัสยังคงติดตามไม่ลืมการเติมเกมของเขาเต็มไปด้วยความสนุกตลอด เก้าสิบ นาทีไม่มีแผ่วทั้งคุณภาพและก็ความสม่ำเสมอของฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นพลังงานในสนามแบบล้นเหลือวิ่งขึ้นลงช่วยทั้งเกมรุกและก็เกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและก็ passion มาตรฐานระดับบุนเดสลีกาอย่างแท้จริงโดยหลายเสียงเชื่อว่าเขาคือ key man คนสำคัญที่จะพาทัพช้างศึกเดินหน้าสู่ความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้ ที่สำคัญนิโคลัส มิเคลสันประกาศชัดจะขอพาทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์ในการผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกให้จงได้ในอนาคตอันใกล้นี้โดยก่อนหน้านี้ต้องยอมรับนะฮะและต้องย้อนไป สิบสาม ปีที่แล้วเมื่อสุรีสุขะถือเป็นอีกหนึ่งตำนานของทีมชาติไทยตำแหน่งเดียวกันเขาคนนี้คืออดีตนักฟุตบอลอาชีพที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงทั้งในระดับสโมสรและก็ทีมชาติโดยเริ่มสร้างชื่อกับชลบุรี เอฟ ซี โดยซึ่งเป็นการสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์รายการใหญ่หลายรายการได้แก่ Thailand Premier League หนึ่งสมัยปี สองพันเจ็ด Pro League หนึ่งสมัยปี สองพันห้า และก็ฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทกหนึ่งสมัยต่อมาสุรีย้ายไปร่วมทัพบุรีรัมย์และก็ยังคงโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมต่อเนื่องคว้าแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกไทยลีกหนึ่ง สามสมัยคือ สองพันสิบสาม สิบสี่ และก็ สิบห้า เอฟ เอ คัพ สองสมัยคือ สองพันสิบสาม และก็ สิบห้า ไทยลีกคัพ สองสมัยคือ สองพันสิบสาม และก็ สิบห้า โตโยต้าพรีเมียร์ สองสมัย สองพันสิบสี่ และก็ สองพันสิบหก และก็ถ้วยพระราชทานถ้วยกอ สี่ สมัย สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบหก และก็แม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ หนึ่ง สมัย ปี สองพันสิบห้า ซึ่งในระดับทีมชาติแล้วสุรีสุขะเคยพาทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี คว้าเหรียญทองซีเกมได้หนึ่งสมัยในปี สองพันห้า และก็ลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ในรายการสำคัญหลายรายการ รวมกันคว้าแชมป์ได้มากถึง สิบแปด รายการ ตลอดเส้นทางอาชีพการค้าแข้ง นอกจากนี้สุรีสุขะยังเคยสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลไทย ด้วยการได้เซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ร่วมกับเกียรติประวัติเกียรติประวุฒินะฮะสายแวว และก็ธีรศิลป์แดงดา ภายใต้การคุมทีมของสเวนกรันเอริกสัน ซึ่งก็ประทับใจในฝีเท้าของทั้งสามจากการทดสอบก่อนหน้านั้น อย่างไรก็ตามทั้งสามคนไม่สามารถที่จะลงเล่นให้กับต้นสังกัดในอังกฤษได้ เนื่องจากว่าไม่มีใบอนุญาตในการทำงานหรือว่า work permit จึงถูกส่งไปให้กับกราฮอฟสเปอร์ซูริกสโมสรดังในสวิตเซอร์แลนด์ยืมตัวไปเป็นเวลาหนึ่งปี ปัจจุบันนิโคลัส มิเคลสันจะถูกมองว่าเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งแบ็คขวา ตำแหน่งของสุรีสุขะ ที่กำลังจะเขียนตำนานบทใหม่ให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทย กลับมาหน้าเกรงขามกันอีกครั้ง บนเวทีเอเชีย และก็ระดับโลกในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร นิโคลัส มิเคลสัน คนนี้แจ้งเกิดได้เป็นที่เรียบร้อย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ความรู้สึกแฟนบอลจีนเดือดหลังจากที่หวิดพ่ายทีมชาติไทยคาบ้านเจอกับเอเชียแล้วจะเป็นยังไง เมื่องานนี้ควันหลงหลังทัพช้างศึกทีมชาติจีน ยู ยี่สิบสาม ปี เปิดบ้านเสมอทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีไปอย่างสุดมัน ศูนย์ต่อศูนย์ โดยเกมนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีนั้น ภายใต้การนำทัพของโค้ชวังธวัชชัยณรงค์อ่อนทกุล เปิดเกมแรกบุกแหลกไม่มีเกรงกลัวเจ้าถิ่น โดยมีจังหวะสำคัญคือยศกรบุรพาซัดเข้าไปตรงตาข่ายแต่ผู้ตัดสินให้เป็นจังหวะล้ำหน้า พลาดโอกาสขึ้นนำจีนไปอย่างน่าเสียดาย เกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ณสนามคุนหมิง เทรนนิ่งเซ็นเตอร์เมนสเตเดียมประเทศจีน ความรู้สึกของแฟนจีนเดือดทันที หลังที่หวิดจะพ่ายทีมชาติไทยและเจอกับเอเชียในครั้งนี้จะเป็นยังไง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าเกมรุกของเราขาดความสร้างสรรค์ หมุนบอลไปมาก็ไม่มีผลอะไร คอมเมนต์ต่อมาชนะไทยไม่ได้จะไปชนะอิรักออสเตรเลียในครั้งนี้ได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมานักเตะเราดูไม่มีใจสู้เลย เหมือนลงไปเตะแค่ทำหน้าที่ให้จบๆไปเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเราปล่อยให้ไทยสร้างโอกาสหลายครั้งได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาเล่นได้แค่นี้เปลี่ยนโค้ชเถอะครับ คอมเมนต์ต่อมาเราโชคดีจริงๆที่ไม่แพ้ในบ้านในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาทีมชาติไทยมีสปีดเกมที่เร็วนะ คอมเมนต์ต่อมาเล่นในบ้านยังชนะไทยไม่ได้ แล้วแข่งเอเชียจะไปสู้เขาได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาทีมไทยเล่นบอลด้วยพละกำลังที่มากขึ้น พวกเขาไม่ใช่ทีมที่จะมองข้ามได้ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาแท็กติกโค้ชเรานั้นเล่นแบบนี้คุมเกมไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อมาเล่นระดับนี้จะเข้ารอบ ยู ยี่สิบสาม ปี เอเชียในครั้งนี้ได้ยังไง มันยากมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาทั้งเทคนิคและก็การตัดสินใจทำได้ไม่ดีเอาซะเลยในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาถ้ายังเล่นแบบนี้ต่อไปเอเชียนคัพคงตกรอบอย่างแน่นอน ซึ่งการอุ่นเครื่องครั้งนี้ถือเป็นบททดสอบสำคัญของทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปี ก่อนลงเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้าย ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งทีมชาติไทยอยู่กรุ๊ปดีร่วมสายกับอิรัก ออสเตรเลียและก็จีน นอกจากนี้แล้วยังเป็นการเตรียมความพร้อมของทีมสำหรับเป้าหมายใหญ่ในช่วงปลายปีนี้ นั่นคือการคว้าเหรียญทองมหกรรมกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ แฟนๆจีนก็บอกว่าเฮ้ยแพ้ไทยได้อย่างไร ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับ เสมอของจีนเท่ากับแพ้นะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเอลสนูรามัสยูโตวาผู้รักษาประตูเติร์กเมนิสถานเปิดใจหลังจากที่โดนทีมชาติไทยถล่มยับไปถึง สิบเจ็ดต่อศูนย์ โดยงานนี้น้องเอลนูรานะฮะผู้รักษาประตูทีมชาติเยาวชนเติร์กเมนิสถานที่ออกมาเปิดใจในครั้งนี้หลังถูกทีมชาติไทยถล่มไปมากถึง สิบเจ็ดต่อศูนย์ ศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี รอบคัดเลือกกลุ่ม เอฟ นัดแรกในการแข่งขันนัดดังกล่าวทีมชาติไทยหญิง ยู สิบเจ็ด ปี โชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงได้ถล่มเอาชนะทีมชาติเติร์กเมนิสถานไปแบบขาดลอย สิบเจ็ดต่อศูนย์ สร้างความฮือฮาในวงการฟุตบอลหญิงเอเชียในครั้งนี้เป็นอย่างมาก โดยหลังจบเกมนะครับผมเอลนูรามัสยูตวาผู้รักษาประตูของทีมชาติเติร์กเมนิสถานเปิดใจหลังพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปถึง เจ็ดสิบเจ็ดต่อศูนย์ โดยเขาเองนั้นระบุว่าแน่นอนว่าพวกเราเนี่ยแพ้เราไม่คุ้นเคยกับสภาพของสนามและก็ไม่คุ้นเคยกับสภาพอากาศแบบนี้เธอกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าเราจะตั้งใจซ้อมให้มากขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับแมตช์ต่อไปก็เป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่าประสบการณ์ชั้นดีเพราะฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงธวัชชัยนำลูกทีมช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีออกเดินทางจากจีนกลับถึงประเทศไทยในบ่ายวันนี้โดยโค้ชวังธวัชชัยณรงค์อ่อนตระกุลนำลูกทีมช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีนะฮะเดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติคุนหมิงฉางฉุยเพื่อเตรียมเดินทางกลับประเทศไทยโดยจะถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคมเวลา สิบสามนาฬิกาผลงานของทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงแข่งเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศจีนดวลกับทีมชาติจีน ยู ยี่สิบสาม ปีทั้งหมด สอง แมตช์ด้วยกัน แข่งแบบปิด หนึ่ง นัด แพ้ หนึ่งต่อสาม และก็แข่งแบบเปิดให้แฟนบอลเข้าชมอีก หนึ่ง นัด เสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ ตุลาคมสำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปี หลังจากที่จะมีเกมอุ่นเครื่องในช่วงเดือนพฤศจิกายน รอยืนยันทีมแข่งขันอีกครั้ง ก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนธันวาคม โดยรายการฟุตบอลชายซีเกมทีมชาติไทย คว้าเหรียญทองครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งในปีนี้ทางด้านของสมาคมฟุตบอลประเทศไทย ตั้งเป้าหมายต้องคว้าเหรียญทองมาให้จงได้ หลังห่างหายจากความสำเร็จไปนานในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย บายฉีสไตล์ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ